มีโปรตีนและก็น้ำตาลน้อยอันนี้ติ่มซำครับติ่มซำ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่อง
นี่โอ้โหเยอะ
หลากหลาย
ที่
เยอะมาก
เมนูนะ
สาธารณะ
เยอะมาก
คะที่มีให้บริการอยู่
ของเราแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ
ครับนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูติ่มซำก่อน
เรื่องนี้นะคะแต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรมากมายนะคะอ่ะ
นะมีมีหลากหลายนะครับ มีไส้หมูไส้กุ้ง
เรื่องเกี่ยวกับ
นะ
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราว
ก็ถือว่า
โอ้โหมีซาลาเปาด้วย
เกี่ยวกับ
ก็ถือว่าครบเลยอ่ะ
ครับ
กิฟต์และตั้งหูเพชรของ
มาแล้วได้ทานทุกอย่างนะคะที่
ครบมากเลย
เราแต่ว่า มาเป็นสำคัญ
ต้องการเลยนะคะ
นะฮะอ้าวแล้วก็ยังมีกินแบบคนมีตังก็คือ
ที่สุดได้ด้วยซึ่งนอกจากนี้กับกิฟต์ กิ๊บติดผมกับตั้งหูของเราแต่ว่ามันเป็นไซเบนูลักษณะด้วยว่าที่เป็นจริง
เมี่ยงหมูย่างนะครับ ซึ่งเมนูเนี้พิเศษคือเขาต้องไป นั่งเรือออกไปเก็บบัวมา
ก็คือว่าเป็นกิ๊บชุดนี้ก็คือจะเป็นตั้งหู
จริงป่ะคะ
อ่านั่งนั่งเรือออกไปเก็บบัวมาแล้วก็เอาเอาเอาใบบัวเนี่ยเอามาห่อ
ชุดนี้ แต่ว่าเป็นหลักศีรษะต่างๆแต่ว่าเฉพาะด้วยตัวได้อย่างไร
มาห่อนั่นแหละเคนนี่เคย
อ่า
ไปดูกันเลย
ทาน
นะครับรสชาติ
นะ
ค่ะ
เป็นไงครับ
คลาสสิกก็คือการไปเก็บดอกบัวแล้วก็เอา
มาดูกับตั้งหูและกิ๊บติดผมของเราอาจจะเป็นเป็นพวกเพชรนะคะลักษณะนี้ก็คือเชจะเป็นเพชรของเรานะคะ
กลีบบัวเนี่ยแหละค่ะมาห่อจะเป็นเมี่ยงที่พวกเราได้ทานกันแล้วมันจะใช่แต่รสชาติจะ รสชาติไหมก็ไม่แต่มีความกรุบกรอบและมีความหอมของดอกบัว
รูปแบบไหนก็คือสารลักษณะว่ามันเป็นเรื่องจริงก็คือรูปประดับเพชร
นะคะ แล้วดอกใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็มาทำเป็นเมี่ยงแบบนี้เลยนะคะครบครันจริงๆอันนี้เราไปกิจกรรมตรังยุทธจักรอาหารอร่อย
และพวกจะเป็นตั้งหูแล้วก็กิ๊บติดผมอะไรมากมายแล้วจากนี้ก็คือ ศีรษะจะต่างๆแต่ว่าลักษณะนี้ก็คือที่จริงได้
จัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงสิบกันยายนนะคะที่ไหน
ไรจะ
อ่าที่ศูนย์การค้าโรบินสันตรังนะครับ
เราจะ
แล้วก็ในงานก็จะมีจัดแสดงสินค้ามากมายเลยนะครับ
จะ เราจะมีเซอร์ไพรส์ของเราด้วยนะ
ต้องค่ะ
โอ้โห อิ่มอิ่ม
จ๊ะ
น่ากินมากเลย
ซึ่งมาดูกิ๊บติดผมของเรา
อร่อยมาก
ตรงนี้อาหารเขาเด็ดๆโดนๆเมื่อวานที่นี่ก็พูดถึงโกยุโกยกโกยก
อาจจะเป็นพวกเพชรนะคะแต่ว่า มันเป็นเรื่องในที่ด้วยก็คือ ที่จริงก็คือและเราจะพวกตั้งหูของเราต่างๆแต่ว่ามีวิธีการแก้ไขนะคะแต่ว่า
แล้วแต่จะเรียก แล้วแต่จะเรียก ถูกต้องนะ เมื่อสักครู่พี่นิดโปรยไว้แล้วพี่หมีพาไปที่ปราจีบุรีกันค่ะที่นี่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวแกงกินไม่อั้นห้าสิบเก้าบาทที่สำคัญพี่หมี
มีพวกตั้งหูมีพวกกิ๊บพวกอะไรเนี้ยก็คือว่าจิกกันด้วยนะคะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นพวกเพชรและเป็นตั้งหูแล้ว
ได้กินฟรี
มีมีโปรเหรอ
ก็กิ๊บติดผม
ใช่
พี่พี่ได้กินฟรี
แต่ว่า มีศีรษะต่างๆจะ
สูงวัยกินฟรี ไปชมกันค่ะ
ว่ามีสีอะไรได้ก็คือ
สูงวัยแล้วครับ
ค่ะ
ที่สำคัญจะว่ามันเป็น
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ข้าวแกงความนิยมจาก
ด้วยยังไงคะ ต่อไปนะคะอาจจะเป็นพวกตั้งหูกันดีกว่าคือ
เพราะว่านอกจากสะดวกสบาย สบายกระเป๋า
ตั้งหูเพชรนะคะตั้งหูเพชรนะคะตั้งหูห่วงเพชรใหญ่มากนะคะว่าตั้งหูห่วงเพชร
แล้ว นั่งทานกันไปเลยค่ะจุกๆกับสามสิบเมนูที่เตรียมมาให้ นั่งกี่ชั่วโมง
ก็คือว่า
ก็ห้าสิบเก้าบาท
สุดๆด้วยนะคะทุกคนคะ
เฮ้ยเดี๋ยวปกติที่อื่นชั่วโมงเดี๋ยวนี้เหลือชั่วโมงสิบห้านาทีเอง
ตั้งหูห่วงเพชรก็เป็นลักษณะก็คือแบบแบบเพชรเพชรยาวๆแล้วก็เพชรเม็ดใหญ่อลังการมากนะคะ
ไม่ได้ที่นี่นั่งไปเลย นั่งกินกันไปเลยยาวๆแถมใจดีมาก ใช่เด็กและคนแก่พี่หมีทานฟรี
เราจะลองดูลองทำก็ว่า
ไม่พี่เป็นวัยรุ่นตอนปลายพี่ไม่ยอมรับพี่ยังไม่แก่
มันเป็นเรื่องที่จะ ตั้งหูแล้วจะ
เด็กแล้วกัน
ลองเพชรลองเพชรอลังการ มานะคะทุกคนว่ามันเป็นเรื่องที่จะลองใส่กระดูกก่อนดีกว่าแม่นะคะทุกคนจะจะได้ซึ่งมาดูตั้งหูเพชรตั้งหูเพชรของเราไว้ใส่ไปออกแบบไว้ใส่งานแต่งนะคะตั้งหูแบบบีป้านคือตั้งหูเพชรของเราจะแบบเพชรของเราสีสันจะสวยมากนะคะแต่ว่าอลังการใส่แล้วอลังการดูสวยงามมากนะคะแต่ว่า ดูสวยมากนะคะที่ทุกคนค่ะมีความชื่อว่า ตั้งหูแบบแบบลักษณะก็คือไม่ได้ไร สีสันสวยมากนะคะทุกคนแล้วจะว่า สีใช้ได้ก็คือสีสันเราถ้าเราจะดูดีด้วยค่ะซึ่งมาดูตั้งหูเพชรนะคะแบบนี้เป็นละแบบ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 ท้องระยะแบบแบบเพชรระยะค่ะนะคะจะว่า นี่จริงสวยมากตั้งหูเพชรสารสีสันจะว่าของจริงจะจะใส่แล้วดูสวยดูงามดีอลังการลองดูปลอมว่า ชมด้วยนะคะทุกคนจะอ้าที่กัดด้วยนะคะใส่แล้วอลังการจะอ้ามันเป็นเรื่องที่ว่าที่ใส่แล้วอลังการจะอ้าลองดูนะคะที่ด้วยว่าใส่ลองอลังการจะเราสวยมากนะคะทุกคนลองจากนี้ด้วยซึ่งมาดูต่างหูเพชรอันเล็กมากนะคะอ่าใส่ไปอยู่ว่าไปใส่ไปเรียนได้ซึ่งใส่แล้วอลังการจะเราเพชรรอบอลังการรอบดู ลองดู ว่าจะลองใส่อลังการสวยของเรา สวยนะคะจะเป็น ใส่ตัวของเราซึ่งสีสันสวย ก็คือเม็ดงามสง่าของเราใช่ไหมนะคะทุกคน อาจจะเป็นดาวเป็นเดือนตรงหูดีก็คือสวยงามใส่งามด้วยค่ะมาดูตั้งหูอันเล็กมาค่ะตั้งหูแบบมีป้ายเล็กๆตั้งหูเพชรนะคะอ่ะ ดูแล้วสวยเวอร์นะคะทุกคนใส่แล้วดูสวย ของเราจะอ้อฟินฟินด้วยนะคะนะคะทุกคนค่ะจะอาลีด้วยนะคะไว้ใส่เอาแบบไว้ใส่ไปเรียนได้นะคะซึ่งไว้ใส่ดูลักษณะสวยงามมากนะคะทุกคนและจากนี้ก็คือชุดนี้มีอะไรบ้างนะคะใส่แล้วดูสบายๆแล้วสวยด้วยนะคะทุกคนมันจะให้สินะคะจะอาบีอีอีดีด้วยค่ะ มาดูตั้งหูแบบแบบเพชรแบบแบบตั้งหูแบบหนีบหนีบกันดีกว่าจะเอาเป็นพวกไข่มุกด้วยใช่ไหมนะคะเดี๋ยวโปรเจกต์เป็นตรงเพชรใช่ไหมตรงเพชรนะคะทุกคนที่จริงก็คือว่า ใส่แล้วดูดีอลังการสวยมากนะคะแต่ว่า มันจะเป็น คนที่คนที่ไม่เจาะต้องคนที่ไม่เจาะหูก็ใส่แบบตั้งหูแบบหนีบได้นะคะซึ่งใส่แบบหนีบได้นะคะเฉพาะเฉพาะเฉพาะคนที่ไม่เจาะหูเท่านั้นด้วยก็คือใส่แล้วดูสวยใส่แล้วดูงามสง่าดีหน่อยเย้ซึ่งมาดูตั้งหูว่าอะไรของของแบบเพชรแบบโบของเราขอไว้ใส่ไว้อะไรไว้ใส่ไปรัชกาลที่เก้าได้นะคะซึ่งนอกจากว่าซื้อที่สีสีด้วยนะคะทุกคนน่ารักไหมนะคะแต่ว่าคู่นี้ชิ้นนี้ก็คือเธอทับใจว่า ชิ้นนี้ของเราซึ่งจะเป็นอลังการจะด้วยว่าเราทราบว่าซึ่งสีสันซึ่งจะสวยอะไรก็ได้นะคะทราบคุยกันแต่ว่า มีที่แท้จากอลังการสวยๆด้วย ก็คือว่าจะเป็นลักษณะนี้ก็คือชิ้นไหนบ้างจ้าซึ่งมาดูต่างหูเพชรรูปรูปของไว้อะไรของรูปรูปเลขเก้าและของรัชกาลเก้าไว้อะไรอีกนะคะใส่ไปรัชกาลเก้าแล้วก็ใส่ไว้อะไรได้นะคะ ซึ่งคู่นี้น่าจะสวยมาพอเหมาะสมด้วยสวยมากนะคะ เลขเก้าชุดนี้ เลขเก้าสะทุกคน มีเทคนิคของเราแต่ว่าสีสวยมีสีสันจ้ะ มีเทคนิคมีเสน่ห์ใช่ไหมมีลูกเลขเก้า แล้วว่าสายอลังการจะด้วยว่ามีคนคนทักทายจริงด้วยอย่างไรแน่นอนจ้า ซึ่งมาดูต่างหูเพชรสีชมพูกันดีกว่าต่างหูเพชรสีชมพูของเราใช่ไหมจะว่าเราจากหัวลักษณะนี้ก็คือต่างหูแบบชิดๆนะคะแต่ว่า ต่างหูสวยและต่างหูใส่ดูดีมากนะคะจะเอาของพวกเพชรเอาเป็นใส่พวกเพชรได้ด้วยนะคะ ซึ่งน่าจะมีความหมายว่าใส่แล้วดูสวยใส่ดูแล้วอลังการใช่ไหมแล้วก็ดูอลังการสวยๆสีใสนะคะ มีนอกจากนี้นะคะจะเป็นพวกสตรอเบอรี่และพวกแบล็กได้นะจ๊ะคน ซึ่งมาดูกิ๊บติดผมกันดีกว่า กิ๊บติดผมก็คือเป็นรูปรูปนี้กิ๊บติดผมรูปเพชรนะคะ จะเป็นนี้ลูกโป่งนี่ลูกกลมๆลูกลูกดาวและหัวใจทั้งหมดนะคะกิ๊บนี้ก็คือชิ้นนี้ลองแกะกันดูกันว่ากิ๊บนี้ก็คือ จะว่าแล้วลักษณะนี้ก็จะเป็นรูปหัวใจ รูปหัวใจของเราซึ่งรูปหัวใจใช่ไหมคะนอกจากมีรูปหัวใจซึ่งสีสุดด้วยว่ารูปหัวใจก็คือจะเป็นชิ้นไหนนะคะจะแล้วก็ก็จะว่ารูปสีนี้ก็คือสวยจะใส่อีกด้วย ซึ่งมาดูกิ๊บเพชรกิ๊บเพชรแล้วก็ซื้อกิ๊บเพชรแบบแบบแบบแถวกันดีกว่าทั้งแถวนะคะ หนึ่ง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 ตัวทะลักสองแถวกันดีกว่า จะว่ากิ๊บเพชรสวยสุดด้วยกิ๊บเพชรสวยใสแล้วอลังการอ่ะคนนะจะว่าใส่บ่อยมากติดบ่อยมากนะคะทุกคน แล้วว่า <laughs> จิตจิตด้วยก็ค่ะติดบ่อยและสวยใส่ดูดีงามสง่าดีหน่อยนะคะจะว่าทราบเหมือนใช่นะคะชิ้นนี้คู่นี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งจ้า ซึ่งมาดูกิ๊บเพชรรูปหัวใจกันดีกว่ากิ๊บเพชรรูปหัวใจนะคะจ้า มาเป็นใส่คู่กันติดติดติดข้างขวาเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ติดข้างซ้ายนะจ๊ะซึ่งสามารถกิ๊บนี้ก็คือกิ๊บนี้เหมือนกันนะคะทุกคนมีให้มีความรู้ไก่ด้วย น่าจะ แล้วสีดออากาศจะว่าสีสันสวยแล้วก็คือสวยงามมากนะคะทุกคน มีความจะรอบคอบใช่ไหมก็คือว่าใส่ดูดีใส่สองคู่ใส่ใส่สองข้างได้ด้วยนะจ๊ะ มาดูกิ๊บกิ๊บเพชรแบบแถวกันดีกว่ากิ๊บเพชรธรรมดาล้วนนะคะว่ากิ๊บเพชรนี้สีรองตัวสวยมากนะคะ แต่ว่าเหมาะสมกันก็คือจะมีกิ๊บนี้ก็คือกิ๊บเพชรแล้วจะว่าสวยหรือกิ๊บเพชรแล้วแบบแถวแถวแบบเพชรเหมือนกันนะคะแต่ว่าสองคู่แปดสิบบาทคู่ละสี่สิบบาทนะคะซึ่งเราจากนี้คือ แต่ว่าสวยงามมากนะคะสีนี้อลังการก็คือนี่จะอลังการมากนะคะแต่ว่าโคนแล้วก็จะมีเพชรอลังการมากนะคะจะว่าน้องด้วยอย่างไรคะซึ่งซึ่งนะคะจะเป็นพวกพวกตั้งหูห่วงเพชรกับ กิ๊บติดกบเพชรนะคะแบบทั้งรอบนะคะจะว่าของเราดีนอกจากนี้สวยมากสวยใสแล้วสวยนะคะ ซึ่งเราจะว่าสีสันอลังการมากนะคะ เพื่อเพื่อเหมาะสมกับกิ๊บติดเพชรผมได้ กิ๊บติดผมเพชรได้ด้วยว่ากิ๊บติดผมเพชรได้ก็คือชิ้นนี้ก็คือกิ๊บติดผมเพชรนะคะอ้าสวยด้วยนะคะใส่เหมาะกับว่ากับต้มหูเพชรลักษณะนี้เหมาะสมกับคุณหูนี่เราจะจริงจังด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับตั้งหูแล้วก็เกี่ยวกับกิ๊บติดกิ๊บและกิ๊บติดผมกับตั้งหูเพชรของเราจะว่าดูเวอร์ดูดีหน่อยอะค่ะอ่าติดอลังการสร้างอลังการของเราซึ่งนอกใจตั้งใจว่าเราดูลักษณะนี้ก็คือติ๊กที่สายกับว่าเนี่ยจะเป็นถ้าติดกิ๊บก็ติดผมถ้าต้องหูก็ตรงหูได้ด้วยอย่าอีกรอบกันสำหรับคลิปนี้เลยค่ะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะทุกคนอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะลงคลิปทุกวันทุกคนอย่าลืมติดตามด้วยนะคะที่ให้ให้กำลังใจของเราทุกคนด้วยจ้าอย่าติดตามด้วยนะให้อย่าลืมติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ